สบายดี มื้อนี้มาพ้อกับช่องโตบีเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแนวกินให้แม่ลูกอ่อนเนาะ ก่อนอื่นนี่เฮาต้องดังไฟก่อนพี่น้อง ย่างไปแล้ว ย่างไปหาถ่านไฟมาดัง จับได้หนึ่ง แนมเบิ่งมันคือน้อยแท้วะ เอาอีกก่อน สอง สาม ยังบ่พออีก ใส่อีก พอบ่ คิดในใจ บ่พอ ย้านมันบ่สุกเนาะ ย้านไก่บ่เปื่อย เอาใส่อีก หน้ายุ่งจักหน่อย เมื่อยเด้ เฮ็ดให้เมีย ย่างไปย่างมาหากะไฟบ่เห็นว่ะ อยู่ไส หาบักโดนๆ มันบ่เห็นกะไฟ มาพ้อมันพ้ออยู่หลังเตา โอ้ย มันซั่วเนาะ เอา ดัง จับไม้อ่อยไฟมา ผ่าไปคิดว่าสิต้มไก่แนวใดดี มันสิแซ่บ เพราะว่าแม่ลูกอ่อนเพิ่นคลำเด้ เพิ่นปาด บ่จักสิเฮ็ดแนวใด ต้มก็ต้มใส่ ได้แต่ใส่ข่า สิใส่ส้มก็บ่ได้เด้ ย้านลูกเจ็บท้อง อันนี้เพื่อสิดังไฟติดเนาะ โอ้ หมอนี่ลีลา ดังไปแล้ว ดังไปก็คิดหาแนวกินนำ ว่าเฮาเฮ็ดให้แม่ลูกอ่อนแล้ว เฮาสิเฮ็ดกินเองเด้ เฮ็ดแนวใด เพิ่นว่าเด้ คิด คิดไปคิดไป คิดไปย่าง คิดบ่ออกย่าง นี่ไฟ บัดนี้ไฟเฮาติดแล้ว ไฟติดแล้วก็มาตักน้ำใส่แล้วบัดนี้ สิต้มไก่ ถอกน้ำ โอ้ ซดแบบว่าให้แซ่บเลยนะ ตัดมาข้างหม้อแล้ว คนตวดๆ เนาะพี่น้อง ใส่ข่าลงไป ห้าหกเปียงนี่แหละ เข้าไปเอาอันนั้นแล้วบัดนี้ หาเบิ่งไก่ ไก่อยู่ตู้เย็น จับปั๊บออกมา พอได้ไก่แล้วย่าง ย่างฮอดประตู คิดว่ากูสิได้ มา ลืมหยังวะ บ่ลืมหยังดอก ย่างไปเลย นี่ ย่างมา ย่างมาฮอด อันนี้เพิ่นว่า ตอนสิฟักไก่เพิ่นลืม ลืมถ่ายให้เบิ่งเด้อ ตอนฟักไก่ มีแต่มาเบิ่ง ตอนซอยอันนี้ จึก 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 ซอยข่า ซอยข่าไว้ใส่ต้มไก่ ซอยประมาณเจ็ดแปดพยางค์นะ เพื่อดับคาว ได้ข่าได้ไก่มา ค้างหม้อนี่ ค้างหม้อ เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็ใส่ไก่ลงบัดนี้ ถ้าปรุงบัดนี้ รอไก่มันเปื่อยแล้วก็ถ้าปรุงแล้วก็กินได้เลย มาบัดนี้ โอ้ ไก่เปื่อยแล้ว ใส่คนอร์ลงไป แป้งนัวหน่อยหนึ่ง เคาะๆ เพื่อความแซ่บ ใส่เกลืออีกหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซีมเบิ่งบัดนี้ เอาเป็นว่าได้การ เอาตักให้เมียกิน แซ่บบ่แซ่บก็อย่าแล้วบัดนี้ เฮาบ่ได้กินนำเด้ ต้มไก่บ่มีหยังครับ ใส่แต่ข่าเท่านั้น เพราะว่าเมียคาลำ กินบ่ได้ กินส้มก็ย้านลูกเจ็บท้อง เสร็จ เอาเป็นว่ามื้อนี้